เป็นตัวเลือก อาจจะไปทางคณะพุทธศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมันก็จะเกี่ยวกับน้องเนนว่าแบบ
ใช่ก็จะเป็น
ก็ยังไม่ยังอยากเป็นน้องเนนอยู่เป็นพระอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่
มจรเนี่ยแหละแล้วพอเราเรียนอย่างเงี้ยเรียนครูก็จะมาสอนน้องเนนอีกรุ่นต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ย
ต่อให้น้องแบบจบหูทิ้งระยะห่างไปแบบสองสามปีสี่ห้าปีแต่น้องก็ยังสามารถเข้าระบบการศึกษาได้อยู่เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยระบบการศึกษาไทยเนี่ยมีการส่งเสริมให้ทุกช่วงวัยสามารถกลับมาเรียนได้แบบว่าเพราะว่าเดี๋ยวปัจจุบันนี้มันจะมีหลักสูตรที่สำหรับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเพราะว่าบางคนเขาแบบว่าจบมานานแล้วถูกไหมแบบแบบพ่อแม่พ่อแม่บางคนอาจจะแบบโหเรียนล่าสุดแบบยี่สิบห้าสิบปีที่แล้วแบบบางคนเขาอาจจะไม่ได้ตามทันการศึกษาปัจจุบันเขาก็อยากจะกลับมา
ไม่จำกัดอายุ อยากเรียนตอน
เข้าระบบแล้วก็จะได้เอาความรู้ไปพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยมันก็มีก็คือน้องไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยตอนนี้มันแบบช้าไปหรือเปล่าที่จะกลับไปเรียนคือมันไม่ได้ช้าเลยต่อให้แบบหนูจะอายุสามสิบสี่สิบเพราะว่ามอรามคนมาห้าสิบก็ยังมีคนไปเรียนเลยแล้วก็เรียนจบได้
คือมัน คือมันไม่ผิดนะแบบหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรแก็บเยียเป็นการแบบว่าห่ยุดเพื่อไปค้นหาตัวเองว่า
ใช
ใช่ใช่
เราแบบอาจจะชอบตรงนี้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไร
ใช่
อย่างเช่นอาจอยากเรียนมอรามใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องเรียนเนี้ยเราสามารถไปเรียนแบบ pre-degree เพื่อเก็บหน่วยกิตเอาไว้ก่อนได้นะ
อืมอืมถูกถูกถูก ใช่